ผมเน้นย้ำหลายครั้งแล้ว
คุณก็ซื้อกลับไปลองใช้ด้วยใจที่คิดว่าจะคืนสินค้า
คืนสินค้าได้ภายใน 7 วันโดยไม่มีเหตุผล คุณกลัวอะไร
คุณก็ซื้อด้วยใจที่คิดว่าจะคืนสินค้า
สั่งซื้อมาลองดู ถ้าได้รับสินค้าแล้ว ไม่ใช่คุณภาพแบบนี้ คุณส่งคืนมาให้ผม
ถ้ารู้ว่ามีเครื่องตัดผมที่สามารถตัดผมเองได้แบบนี้ คุณจะยังไปจ่ายเงินที่ร้านตัดผมอยู่ไหม ตั้งแต่บ้านเราได้เครื่องตัดผมนี้มา พ่อก็ไม่เคยไปร้านตัดผมอีกเลย และเขาสามารถใช้งานด้วยมือเดียวได้ ไม่ต้องรบกวนคนอื่น อยากตัดผมสั้นผมเกรียนหรือหัวโล้นก็ทำได้ มี 6 ขนาดให้เลือก หมุนปรับได้ตามใจชอบ มีหน้าจอแสดงระดับแบตเตอรี่ ใบมีดนำเข้าที่คมมาก มีพื้นที่เก็บผมขนาดใหญ่ภายใน ผมไม่หลุดง่าย สำหรับมือใหม่หรือผู้สูงอายุ ไม่ต้องเรียนรู้ก็สามารถตัดผมเองได้ หลังใช้เสร็จล้างทั้งเครื่องด้วยน้ำ ทำความสะอาดเศษผมได้สะดวกและรวดเร็ว เป็นเครื่องตัดผมที่ใช้งานได้จริงมาก บ้านไหนมีผู้สูงอายุหรือเด็กที่ไม่สะดวกออกไปตัดผมนอกบ้าน ก็สามารถซื้อไว้ได้ เรามีการรับประกันคืนสินค้า 7 วันและประกันค่าขนส่ง คุณสามารถสั่งซื้อได้อย่างมั่นใจ
ต่อไปผมจะบอกข่าวดีให้คุณฟัง พูดไปคุณอาจไม่เชื่อ เราคือการขายตรงจากโรงงานจริงๆ เลื่อนผ่านไปจะหาไม่ได้อีกแล้ว ตอนนี้คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อสั่งซื้อได้เลย ว้าว โอ้โห นี่มันเกินไปแล้วนะ นี่ดีมาก ดีมากผมต้องซื้ออันนี้แน่นอน ไม่ต้องคิดมาก สั่งซื้อเลย หลังจากได้รับสินค้าแล้วจะเสียใจที่ไม่ได้สั่งเพิ่ม